Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ได้ follow buy ตามที่โค้ชบอกหรือเปล่า อืม ท่านใดที่ follow buy เหมือนกันก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ อ่า ยินดีด้วยนะคะ ก็น่าจะเก็บกำไรกำไรกันได้แบบจุกๆเลยเนาะเออ นะคะ ตอนนี้มาดูอนาคตของกราฟในอนาคตนะคะ <laughs> ณปัจจุบันนะคะ อย่างที่โค้ชบอกนะคะ ก็คือว่ากราฟมีโอกาสขึ้นมาถึงเท่าไหร่คะ สี่สิบเจ็ด ถึงแล้ว อืม สี่สิบเจ็ด ถึง ห้าสิบเอ็ด ยังไม่ถึง ห้าสิบเอ็ด เลยเนาะใช่ไหมอ่า แต่ทีนี้กราฟจะไปถึงไกลกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูโครงสร้างตอนนี้นะคะกราฟเป็นอะไรคะ เป็นมองเป็น pennant ก็ได้มองเป็น semi น้อยๆก็ได้นะคะ ถ้ามองเป็น pennant เนี่ยเขาก็จะไปถึงนู่นเลยนะคะก็จะไปถึงนู่นเลยนะ อ่าสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่นั่นเองค่ะนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะไปถึงตรงนู้นเนาะอ่าแต่ว่าไอ้ห้าสิบเอ็ดเนี่ยจะถึงแน่นอนนะคะห้าสิบเอ็ดถึงแน่เลยนะคะ แล้วก็เกิดเบรกห้าสิบเอ็ดได้ก็จะไปถึง ห้าสิบเก้าหกสิบสี่อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะไปตรงนั้นเนาะก็ห้าสิบเก้าหกสิบสี่หรือถ้าเกิดอ่าหกสิบสี่หกสิบห้าตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเลยเลยได้ไหม เลยได้ค่ะนะ เลยได้ค่ะ ก็อาจจะไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบเจ็ดได้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่โค้ชก็มองขึ้นเนาะมองขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกห้าสิบเอ็ดกราฟไปต่อที่หกสิบสี่หกสิบห้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนะคะอืมจากที่วัดเนาะจากที่วัดนะคะ ไปถึงตรงนู้นแล้วค่อย test กลับมา แต่เราถ้าเกิดว่ากราฟไม่ไม่ไม่ไปล่ะ เออ ถ้ากราฟไม่ไปล่ะคะ ถ้ากราฟไม่ไปกราฟจะต้องมีโครงสร้างที่ทะลุลงมา ทะลุสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดลงมา แล้วก็ทะลุลงมา แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ลงมาประมาณสักสามสิบหกได้ อืมสามสิบหกแล้วก็ขึ้นไปใหม่นั่นเองนะคะ ก็ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ แค่แค่ย่อมาเพื่อขึ้นต่อเนาะ ย่อมาเพื่อขึ้นต่อไม่รอนะจ๊ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ไม่ได้แบบ เออเนี่ย ประมาณสามสิบหกอืม ย่อมาเพื่อขึ้นต่อนะ แต่ก็อาจจะออกข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นต่อ เพราะว่ายังไม่ได้ทำลายราคาขาขึ้นเลย อืมยังไม่ได้ทำลายราคาขาขึ้นนะคะ ก็อาจจะ sideway ออกมาข้างๆเนี่ยแล้วก็ขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะคะ หรือไม่ไหวนะคะ แบบว่ากราฟแบบไม่ ฉันจะต้องขึ้นไปต่อให้สุดฝั่งก็คือไปห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองแล้วก็เท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่โค้ชบอก หกสิบห้าอ่าหกสิบห้าเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปถึงตรงนั้นก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาผ่านนะคะ ถ้าเขาผ่านห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองไปนะเขาก็จะไปถึงตรงนั้นแหละ อืมมันอาจจะไม่ได้จบแค่ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนะคะ อาจจะไปจบตรงอื่น หรือถ้ามาแค่ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองแล้วมีโครงสร้างที่จะกลับก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสเราก็แค่รอมาตั้งรับที่มันลึกหน่อยนะคะ อาจจะเป็นที่สามสิบหกหรือว่าสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสักพันพันกว่าจุดได้นะคะ แล้วก็ไปต่อ <laughs> ไปต่อไม่รอนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป้าจริงๆก็คือนู่นเลยไกลนะ ถ้าเกิดเรามาดูที่ time frame ใหญ่ ๆ เราก็จะเห็นว่าเป้าค่อนข้างจะไกลนะคะ เป้า time frame ใหญ่ H เอช สี่ เนี่ยชัดเจนที่สุดนะคะ อ่า เป้าหมายของกราฟก็อยู่ที่ สองพันเก้า สองพันเก้าร้อยสิบสาม สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้คือเป้า ระยะไกลหลังจากที่เขาแสดงชัดเจนแล้วนะคะว่า เขาจะขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้อ่าสักทีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็ตามเขาก็ต้องมา take ที่ high เดิมอยู่แล้วนะ high เดิม high เดิมของเขาที่สองสองแปดแปดสองแปดเก้าตรงเนี้ยก็มา take อยู่แล้ว แล้วก็ retest กลับมานะคะ ก็ใครที่แบบว่าเออฉันรอให้เขาทำโครงสร้างชัดเจนแล้วค่อยเทรด อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เก็บสั้นเหมือนโค้ชนะคะสามร้อยห้าร้อยจุดสำหรับโค้ชโค้ชมอง buy นะมอง buy นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกราฟก็จะขึ้นไปห้าสิบเอ็ด อืมห้าสิบเอ็ดแล้วถ้าเบรกห้าสิบเอ็ดได้ก็ไปห้าสิบเก้าหกสิบสี่อะไรเงี้ยค่ะนะคะว่าไปตรงนู้น เพราะว่าด้วย volume ของโครงสร้างนี้นะคะมีโอกาสไปถึงก็เหมือนกับ volume ของ Planet นะคะก็มีโอกาสถึงตรงนี้เราก็ต้องวัดที่ volume ที่เขาทำโครงสร้างไว้อะค่ะว่าเขาจะไปไหนถึงที่ไหนอะไรยังไงนะคะถ้าเราไม่รู้ volume เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ากราฟจะไปถึงไหนแล้วก็จะวางแผนที่จะ buy หรือจะ sell ตรงไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะโซน buy ที่โค้ชเห็นก็จะมีโซนนี้แหละนะคะสี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้าในตรงนี้นะคะหรือจะลงมาที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองก็ไม่ติด อืมนะคะอาจจะแบบทำอะไรทำ flag หรือทำอะไร ถลายลงมาข้างล่างแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ติดนะคะเพราะว่ากราฟเบรกโครงสร้างออกไปแล้วนี่เบรกโครงสร้างออกไปแล้วนะคะก็แค่แบบต้องการ retest แล้วก็ขึ้นต่อแค่นั้นเองนะคะ สำหรับโค้ชคือมอง buy นะคะทุกราคานะทุกราคาที่ที่ที่กราฟอยู่ณปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาปัจจุบันนะคะสี่สิบเจ็ดนะแล้วก็อีกราคาที่ย่อเผื่อกราฟย่อมา สิบสอง สี่สิบเอ็ด นะคะ หรือไม่ลึกหน่อยก็ สามสิบหก อะไรเงี้ย ก็จะมอง แต่ไม่น่าจะลงมาตรงนี้ ถ้าลงมาตรงนี้มันจะ break pattern นี้ อืม ก็น่าจะมาแถวแถวสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เต็มที่นะคะ มาประมาณนี้ อ่าขึ้นไป หรือถ้าไม่ลงมาถึงนี้ก็นี่แหละ สี่สิบเจ็ด นี่แหละนะคะ ก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะคะ ที่เราจะเข้าทำกำไรระยะสั้นกันนะคะ โอเค แล้วถ้าเกิดตามตามตามที่บอกนะคะ คือว่าถ้าเกิดว่ากราฟเบรกห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองกราฟก็ไปห้าสิบเก้าหกสิบสี่นะคะ แล้วเบรกหกสิบสี่ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ มีโอกาสไปถึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้เก็บกำไรกันได้เยอะๆนะคะ ใครสะดวกก็เข้ามาเทรดพร้อมกันกับโค้ชหนึ่งทุ่มตรงเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ